ฝรั่งผมเกรียนตอบ พร้อมกับทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้เบื้องหน้าชายวัยกลางคน เจ้าของรหัสหมายเลข ศูนย์หกสามสี่ แล้วนิ่งเงียบเหมือนกับจะรอฟังคำสั่งอยู่ในที มีคนตามคุณมาหรือเปล่า ชายวัยกลางคนย้อนขึ้นมาอีกด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ตามผมมาถึงหน้าโรงหนังลิโด แต่ผมอาศัยชั้นเชิงตีตั๋วเข้าไปดูหนัง แล้วหลบฉากออกมาเสียก่อน ฝรั่งผมเกรียนตอบด้วยความภาคภูมิใจในแผนการตัวเอง แล้วเพื่อนๆคนที่อยู่ข้างนอกนั่นล่ะ ในขณะที่พูด ชายวัยกลางคนก็ชำเลืองดูโทรทัศน์ที่วางอยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งในขณะนี้ปรากฏภาพของกลุ่มฝรั่งที่ยืนชมวัตถุโบราณอยู่ในจอขนาด สิบสอง นิ้วอย่างถนัดชัดเจน มันเป็นพวกเหยื่อล่อพวกสะกดรอยเท่านั้น พวกนักทัศนาจรเหล่านั้นไม่รู้ว่าผมเป็นใครหรอกครับ เพราะฉากหน้าของผมคือนักทัศนาจรจากเดนมาร์กเท่านั้น หัวหน้าไม่ต้องห่วง ในขณะที่พูด ฝรั่งผมเกรียนก็จ้องดูภาพที่อยู่ในจอโทรทัศน์วงจรปิดด้วยความอัศจรรย์ใจ งานของคุณดำเนินไปถึงไหนแล้ว ชายวัยกลางคนย้อนถามออกมาอีก ผมจับทิศทางของมันไม่ถูกเลยครับ ไม่รู้ว่ามันขนของผ่านด่านตำรวจไปได้ยังไง ตำรวจค้นรถก็เจอแต่พ่อค้าขายเครื่องสำอางและคนพิการขาด้วนนั่งอยู่บนรถเท่านั้น อเมริกันผมเกรียนพูดถึงของที่เล็ดลอดผ่านด่านตรวจไปด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ผมจะไม่ถามเรื่องการตรวจค้น เพราะผมเชื่อมือพวกคุณอยู่แล้ว พวกคุณคลุกคลีอยู่กับยาเสพติดมาหลายปี คงจะรู้ชั้นเชิงในการซุกซ่อนของพวกมันได้ดี หรืออาจจะเป็นการชิมลางอะไรของมันสักอย่างหนึ่งละกระมัง ประโยคสุดท้ายชายวัยกลางคนพูดเหมือนกับปรึกษาอยู่ในที ชิมลางอะไรครับ อเมริกันผมเกรียนสอดขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ เที่ยวนั้นมันอาจจะไม่มีของบรรจุอยู่บนรถเลยก็ได้ พวกมันอาจจะอ่อยเหยื่อให้หน่วยยาเสพติดของเราตรวจค้นรถ เพื่อดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าจะมีการบกพร่องที่ไหนบ้างก็ได้ เหตุผลของชายวัยกลางคนทำให้อเมริกันผมเกรียนต้องนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ การค้ายาเสพติดในประเทศไทยแนบเนียนยิ่งกว่าการค้ายาเสพติดของทุกๆประเทศ และโดยเฉพาะการขนย้ายด้วยแล้ว ชาติอื่นไม่มีทางเทียบทุกกรณี เมื่ออย่างอาทิตย์ที่แล้วซึ่งเราจับได้ ยาเสพติดถูกบรรจุในพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ขนจากร้านค้าแถวเสาชิงช้าไปฝั่งธน แต่ก็ฟาวอีกตามเคย รายชื่อผู้สั่งซื้อพระพุทธรูปไม่มีตัวตน เราจับพวกมันได้เฉพาะปลายแถวที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย สถานที่ส่งพระพุทธรูปก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่เจ้าอาวาสไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนกัน ในขณะที่ชายวัยกลางคนกำลังอธิบายถึงกลไกอันลึกลับซับซ้อนของการขนยาเสพติดในเมืองไทยอย่างยืดยาวนาน สายตาของเขาก็มองเห็นภาพชายฉกรรจ์คนหนึ่งปรากฏอยู่ในจอโทรทัศน์วงจรปิดเข้าพอดี ก็ถึงกับอุทานออกมาด้วยความแปลกใจ เอ๊ะ รู้สึกว่าจะเป็นชาคริต ใครครับหัวหน้า อเมริกันผมทองสอดขึ้นมาอย่างชนิดไม่หายใจ สายตาจ้องเขม็งดูจอโทรทัศน์อย่างชนิดไม่กระพริบ พนักงานมือดีคนหนึ่งของเรา เขาสูญหายไปไม่ได้ร่องรอยหนึ่งอาทิตย์เต็มๆชายวัยกลางคนเจ้าของรหัสหมายเลขประจำตัว ศูนย์หกสามสี่ พึมพำออกมาเบาๆ พร้อมกับสังเกตดูท่าทางของชาคริตด้วยความพินิจพิจารณา พลางพูดต่อไปอีกด้วยความเคลือบแคลงใจ ดูท่าทางเปลี่ยนแปลงไปแยะผอมลงกว่าเดิม คุณหลบไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยพบกัน ในขณะที่ชายวัยกลางคนเจ้าของรหัสหมายเลข ศูนย์หกสามสี่ พูดถึงความผิดปกติในลักษณะท่าทางของชาคริตจบลง เขาก็สั่งให้อเมริกันผมทองหลบออกไปจากห้องที่พักส่วนตัวโดยเร็ว แต่ก็ไม่ลืมที่หยิบธนบัตรดอลลาร์ที่ถูกตัดออกครึ่งฉบับ ส่งกลับคืนไปให้อเมริกันผมทองพร้อมเสร็จ พออเมริกันผมทองพาตัวเองออกไปจากห้องแล้ว ชายวัยกลางคนก็จ้องดูอากัปกิริยาของชาคริตบนจอโทรทัศน์วงจรปิดต่อไปอีก จนกระทั่งมองเห็นพนักงานของห้างหุ้นส่วนกรุงเทพวัตถุโบราณเข้าไปพูดคุยกับชาคริต เขาจึงกดออดเรียกพนักงานเข้ามาพบทันที ผู้ชายคนนั้นต้องการอะไร เขาจะเอาพระมาขาย ผมขอดูเขาก็ไม่ยอม พนักงานห้างกรุงเทพวัตถุโบราณรายงานด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ไปเชิญเขาเข้ามาในห้องนี้ ชายวัยกลางคนออกคำสั่ง พลางชำเลืองดูชาคริตซึ่งยืนหิ้วถุงกระดาษอยู่ด้วยท่าทางกระสับกระส่ายบนจอโทรทัศน์แวบหนึ่ง ครับผม พนักงานห้างหุ้นส่วนกรุงเทพวัตถุโบราณรับคำสั่งด้วยท่าทางนอบน้อม และเดินออกจากห้องผู้จัดการห้างด้วยท่าทางรีบร้อน อึดใจใหญ่ๆต่อมาชาคริตก็ถูกพาตัวเข้ามายืนอยู่เบื้องหน้าชายวัยกลางคนเจ้าของรหัสหมายเลข ศูนย์หกสามสี่ นั้น คุณมีอะไรจะเสนอขายกับบริษัทของผมเหรอครับ ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนกรุงเทพวัตถุโบราณกล่าวถามชาคริต ซึ่งขณะนี้ยืนกอดถุงกระดาษอยู่เบื้องหน้าโต๊ะทำงาน พระพุทธรูปเชียงแสนของแท้ ผมไม่อยากให้คนอื่นเห็น ชาคริตตอบห้วนๆสายตาชำเลืองดูพนักงานขายของที่ยืนคุมเชิงอยู่ใกล้ๆแวบหนึ่ง ออกไป ออกไปเฝ้าหน้าร้าน ล็อกประตูห้องด้วย ชายวัยกลางคนหันมาไล่พนักงานขายของให้ออกจากห้อง พร้อมกับสั่งให้ล็อกประตูห้องด้วย พอร่างของพนักงานขายของออกไปจากห้องเรียบร้อยแล้ว ชาคริตก็กระแทกตัวลงนั่งแรงๆบนเก้าอี้ปากก็พูดออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด หัวหน้าไม่ได้ช่วยเหลือผมเลย ผมโดนพวกมันจับไปเกือบอาทิตย์ นี่ถ้าหนีออกมาไม่ได้ ผมก็คงจะโดนจำหน่ายสาบสูญไปแล้วใช่ไหมครับ ชาคริตพวกไหนเป็นคนจับคุณ พวกมันเอาคุณไปขังไว้ที่ไหน ชายวัยกลางคนซักถามชาคริตเร็วปือ มือข้างหนึ่งยกขึ้นมาวางทาบบนที่เท้าแขนเก้าอี้ สายตาจ้องดูใบหน้าของผู้ใต้บังคับบัญชาเขม็ง ชาคริตไม่ตอบ มือข้างหนึ่งล้วงลงไปในถุงกระดาษอย่างสายฟ้าแลบ ชายวัยกลางคนใช้นิ้วชี้กดปุ่มบนปลายสุดของที่เท้าแขนดังคลิก บัดดลนั่นเองแผ่นกระจกก็แล่นปลุดมาจากเพดานห้อง และพอส่วนปลายสุดของมันผ่านร่องกึ่งกลางของโต๊ะลงไปกระทบกับพื้นห้องเท่านั้น ปลายถุงกระดาษกระฉีกเวอร์ออกเป็นทางเมื่อชาคริตเหนี่ยวไกส่งกระสุนออกจากลำกล้องปืนซึ่งซ่อนอยู่อย่างแนบเนียนในถุงกระดาษนั้น กระสุนปืนกระทบกับแผ่นกระจกเสียงดังไม่ค่อยจะรุนแรงเท่าใดนัก เนื่องจากเป็นห้องเก็บเสียง และก็น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักที่กระสุนหลายแรงนัดนั้นไม่สามารถจะผ่านแผ่นกระจกที่กั้นกลางโต๊ะนั้นเข้าไปได้ ไอสัตว์นรก เมื่อเห็นการยิงของตัวเองไม่เป็นผลชาคริตก็สะบัดออกมาด้วยท่าทางเดือดดาล ถุงกระดาษถูกสะบัดปลิวออกไป ปืนในมือรัวอย่างถี่ยิบเป้าหมายก็คือร่างของชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เบื้องหลังแผ่นกระจกนั้น กระสุนทุกนัดกระทบแผ่นกระจกแต่ไม่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปได้นอกจากผิวหน้าของกระจกจะบังเกิดรอยถลอกเหมือนกระโดนขูดให้เป็นฝ้าเท่านั้นเอง มึง มึงมึงต้มกู เมื่อระดมยิงจนกระสุนหมดลูกโม่แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่เบื้องหลังกระจกนั้นได้ ชาคริตก็เลยตะโกนด่าออกมาดังๆแล้วขว้างปืนใส่กระจกเต็มแรง ปืนพกกระทบกับกระจกกระเด็นกลับไปเหมือนกับเศษไม้ ชาคริตหันลีหันขวาง แล้วก็หันไปขวาเก้าอี้ฟาดโครมลงไปบนแผ่นกระจกสุดแรงเกิด จบตอนที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ยี่สิบแปดต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเก้าอี้ที่ชาคริตยกฟาดแผ่นกระจกกระเด็นกลับจนเจ็บมือ เล่นเอาไอ้หนุ่มแข้งสารพัดพิษต้องสะบัดด่าออกมาด้วยความเดือดดาลใจ กระจกส้นตีนอะไรวะแข็งอย่างกระเหล็ก ไอ้ห่าโคตรพ่อมึงจะเสือกหัวเราะเยาะกูอีก ชายวัยกลางคนนั่งมองดูชาคริตอาละวาดอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ นิ้วชี้ข้างที่กดปุ่มบนปลายสุดของที่เท้าแขนจนกระทั่งแผ่นกระจกเลื่อนปูดลงมาจากเพดาน ก็ใช้นิ้วข้างเดียวกันคลำไปที่ใต้เท้าแขนแล้วกดปุ่มแรงๆต่อจากนั้นก็มีเสียงคลางหึงๆเหมือนกับประตูที่ใช้ระบบไฟฟ้าทำงาน พร้อมกับบนเพดานก็ปรากฏควันสีขาวลอยพุ่งออกมาเป็นสาย และไม่เฉพาะแต่ข้างเดียวเท่านั้นเจ้าควันดังกล่าวซึ่งพุ่งออกมาจากเพดานก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเป็นสามสี่สาย แป๊บเดียวก็ตลบอบอวนไปหมดทั้งห้อง ชาคริตแหงนหน้าดูควันสีขาวด้วยความแปลกใจ จนกระทั่งควันดังกล่าวลอยต่ำลงมากระทบกับใบหน้าจึงหายใจเอามันเข้าไปในปอดยังช่วยเหลืออะไรไม่ได้ พอควันเข้าไปในปอดเท่านั้นไอ้หนุ่มแข้งสารพัดพิษก็ไอแคกๆออกมาดังๆ แล้วเริ่มถี่ยิบขึ้นทุกขณะ น้ำตาไหลพรากออกมาเต็มใบหน้า มือทั้งสองดึงชายเสื้อขึ้นเช็ดน้ำตาอยู่ไปมา และเมื่อรู้สึกตัวว่าหายใจไม่ออกมือทั้งสองก็ลดลงบีบเค้นคอหอยตัวเองกระทั่งล้มลงไปนอนตะแคงกับพื้นห้องอย่างสิ้นเรี่ยวสิ้นแรง ความรู้สึกของชาคริตในขณะนั้นคล้ายๆกับว่าลมหายใจกำลังจะหมดจากปอดไปทีละน้อยทีละน้อย อากาศบริสุทธิ์ยิ่งเหลือน้อยลงเท่าไหร่ความทุรนทุรายก็ดูเหมือนจะทับทวีเพิ่มขึ้น พร้อมกับไอโคลกๆจนตัวงอไปงอมา แต่ก็ยังไม่ยอมสลบสลายสักทีเล่นเอาชายวัยกลางคนที่นั่งดูอยู่นอกแผ่นกระจกต้องยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู พร้อมกับพึมพำออกมาด้วยสีหน้าวิตกกังวล ห้านาที ทำไมชาคริตไม่สลบ ปกติทุกคนเพียงสามนาทีก็สลบเหมือดแล้ว ชายวัยกลางคนเจ้าของรหัสหมายเลขศูนย์หกสามสี่พูดยังไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ร่างของชาคริตที่ดิ้นกระเสือกกระสนอยู่ในห้องกระจกก็แน่นิ่งไม่ไหวติง ห้านาทีครึ่ง ความอดทนผิดมนุษย์ธรรมดาเกือบเท่าตัว ชายวัยกลางคนพึมพำออกมา พร้อมกับหันไปดูภาพที่เคลื่อนไหวอยู่ในจอโทรทัศน์วงจรปิด เมื่อเห็นพนักงานขายของจัดแจงดึงประตูเหล็กปิดหน้าร้าน บุรุษลึกลับซึ่งก็เป็นที่เปิดเผยแล้วว่าตำแหน่งหน้าที่เป็นถึงผู้อำนวยการปราบปรามยาเสพติดแห่งประเทศไทย ก็เอื้อมมือไปกดแป้นเครื่องติดต่อภายในและกรอกเสียงออกไปดังๆปิดร้านเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยผู้จัดการมีธุระส่วนตัว ทางออกประตูด้านหลัง อย่าลืมล็อกให้เรียบร้อย พนักงานขายวัตถุโบราณของห้างกรุงเทพวัตถุโบราณแหงนหน้าขึ้นดูลำโพงเครื่องติดต่อภายในแว็บหนึ่ง แล้วต่อจากนั้นก็พาตัวเองเดินไปเปิดประตูตึกด้านหลังออกไปด้วยท่าทางรีบร้อน บัดดลนั่นเองประตูหลังของตึกห้างกรุงเทพวัตถุโบราณ ยังไม่ทันจะถูกปิดด้วยซ้ำไป ร่างของพนักงานคนที่เพิ่งจะเปิดประตูออกไปก็ถูกผลักเซซัดเข้ามาในห้องตามเดิม โดยมีร่างของบุรุษในเครื่องแต่งกายสีทึมๆสองคนมีปืนพกถืออยู่ในมือกระโจนเข้ามาติดๆไอ้แสงปิดประตู เสียงคนที่เอาปืนพกขู่พนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณร้องสั่งเพื่อนคู่หูอีกคนที่ตามหลังเข้ามา และพอเพื่อนคู่หูหันไปดึงบานประตูปิดเอาไว้ตามเดิมแล้วปากกระบอกปืนจากมือบุรุษลึกลับก็จี้หมับเข้าไปที่กระบอกตาของพนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณ ริมฝีปากหนาเตอะที่เต็มไปด้วยคราบนิโคตินสำลักออกมาดังๆกูต้องการพบนายมึง นายผู้จัดการกลับไปแล้วครับ พนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณและล่ำละลักออกมาด้วยท่าทางตื่นตระหนก กลับส้นตีนแน่ไฟฟ้ายังเปิดสว่างจ้าอยู่ทั้งตึก บอกเดี๋ยวนี้ห้องผู้จัดการของมึงอยู่ไหน บุรุษลึกลับซึ่งลอบจัดพอตัวหันไปดูรอบๆแวบหนึ่งแล้วตวาดออกมาอย่างรู้ทัน ปกติหลานขาวัตถุโบราณเขาต้องเปิดไฟเอาไว้ทั้งนั้น ผู้จัดการกลับไปแล้วจริงๆครับ พนักงานขายของยังคงยืนยันด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว แต่พอบุรุษลึกลับง้างนกปืนรีวอลเวอร์ซึ่งจ่อแนบเบ้าตาอยู่ขึ้นดังคลิก พนักงานขายของก็ถึงกับมืออ่อนตีนอ่อนลงไปกับพื้น ปากก็ละลำละลักออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน อย่า อย่าทำผมเลย ผู้ผู้ผู้จัดการอยู่ในห้อง ถ้ามึงไม่อยากตายก็นำหน้ากูไปเดี๋ยวนี้ บุรุษลึกลับที่เป็นคนปิดประตูดึงปืนพกออกมาจากชายเสื้อฮาวาย และจี้หมับลงไปบนหน้าผากของพนักงานขาย พลางสำทับออกมาด้วยท่าทางเป็นต่อ ครับครับ พนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณรับคำอย่างขวัญหนีดีฟอพร้อมขยับตัวลุกขึ้นมาเดินนำหน้าไปจนกระทั่งถึงหน้าห้องผู้จัดการ พอเอื้อมมือจะไปเคาะประตูบุรุษลึกลับก็ตะปบข้อมือเอาไว้แล้วพูดเร็วปลือ บอกว่าว่าเป็นนายตำรวจจากกองปราบมาขอพบเรื่องพระพุทธรูปซึ่งโดนจับที่ดอนเมือง ฝรั่งที่โดนจับอ้างว่าซื้อจากห้างกรุงเทพวัตถุโบราณ เร็ว บอกเขาไปตามนี้ พนักงานขายของห้างวัตถุโบราณกลืนน้ำลายลงคอเอือกใหญ่ แล้วทำท่าอิดอิดออดออด บุรุษลึกลับที่ยืนขนาบข้างอยู่ก็เลยใช้ปากกระบอกปืนกระแทกลงไปแรงๆที่กะโหลกศีรษะ เหมือนก็จะเป็นการขู่ขวัญอยู่ในที พนักงานขายของก็เลยใช้มือเคาะประตูห้องผู้จัดการดังก๊อกก๊อก เงียบไปชั่วอึดใจก็มีเสียงพูดจากเครื่องอินเตอร์คอมดังลั่นอยู่บนลำโพงเหนือคอประตูด้านบน อ้าว ปิดร้านเสร็จแล้วทำไมไม่กลับอีกล่ะ บุรุษลึกลับใช้ปืนจี้กะโหลกศีรษะพนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณอยู่ กระแทกปากลำกล้องปืนแรงๆเหมือนกับจะช่วยความจำอยู่ในที เล่นเอาพนักงานขายของต้องละล่ำละลักออกมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ผู้จัดการครับ นายตำรวจกองปราบสองคนต้องการพบ เขามีธุระอะไร เสียงจากเครื่องติดต่อภายในดังกังวานขึ้นมาอีก คราวนี้พนักงานขายวัตถุโบราณทำท่าอึกอักอึกอัก บุรุษลึกลับคนหนึ่งก็ชิงตอบขึ้นมาด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ ผมร้อยตำรวจเอกเฉลียวเกิดบำรุง สังกัดกองปราบขอพบเรื่องพระพุทธรูปเจ็ดองค์ซึ่งโดนจับที่ท่าอากาศยานกรุงเทพครับ เอ๊ะ มีปัญหาอะไรเหรอครับ เสียงจากเครื่องติดต่อภายในสวนตอบออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ฝรั่งที่โดนจับอ้างว่าซื้อพระพุทธรูปมาจากกรุงเทพวัตถุโบราณ คราวนี้ชายผู้ซึ่งอ้างตัวว่าชื่อร้อยตำรวจเอกเฉลียวเกิดบำรุงพูดห้วนๆด้วยท่าทางเป็นต่อ เอ๊ะ สงสัยจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นไรครับ สุนทรไปเฝ้าหน้าร้าน ให้สารวัตรเข้ามาพบผู้จัดการได้ ในขณะที่พึมพำผ่านเครื่องติดต่อภายในออกมาด้วยความแปลกใจ ผู้จัดการก็สั่งให้พนักงานขายของที่ชื่อสุนทรไปเฝ้าหน้าร้าน พร้อมกับให้ผู้ชายที่อ้างว่าตัวเองเป็นนายตำรวจกองปราบเข้าพบได้ พนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณทำท่าจะขยับตัว แต่บุรุษลึกลับทั้งสองคนกระแทกปากลำกล้องปืนเป็นเชิงเตือนให้อยู่นิ่งๆ แล้วต่อจากนั้นก็บุ้ยใบ้ให้พนักงานขายของเปิดประตูห้องผู้จัดการทันที เปิดเข้ามาได้เลยครับสารวัตรผมถอดกลอนให้แล้ว พนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณยังไม่ทันจะขยับตัว เสียงเชื้อเชิญจากเครื่องติดต่อภายในก็ดังขึ้นเสียก่อน ไป หรือนำหน้าไป อย่าเสือกส่งเสียงเป็นอันขาดถ้าไม่อยากตาย ชายลึกลับคนที่อ้างเป็นนายตำรวจกองปราบคำรามอยู่ในลำคอ พร้อมกับสะกิดให้เพื่อนคู่หูล็อกแขนพนักงานขายเครื่องวัตถุโบราณคนละข้าง ปืนทั้งสองกระบอกที่จ่อกระโหลกศีรษะด้านหลังแล้วดุนล่างพนักงานผู้เคราะห์หลายชนประตูเปิดพลเข้าไปด้วยความย่ามใจ จบตอนที่ยี่สิบเจ็ดและตอนที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ